สูงสุดของ ชาวพุทธหรือว่าบุคคลผู้เห็นภัยใน วัฏสงสารก็ควรที่จะมีจุดมุ่งหมายในลักษณะ แบบนี้การทำบุญแบบนี้เจริญกุศลแบบนี้ จึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญก็เรียกว่าวิวัตตะกุศลกุศล ที่เป็นไปเพื่อออกจากสังสารวัฏเป็นกุศลที่บัณฑิตทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นยกย่องสรรเสริญตอนนี้เราทั้งหลายก็พร้อมแล้วต่อไปก็นิมนต์ท่านอาจารย์ได้นำน้อมจิตน้อมใจในอันบูชาสักการะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยอาศัยเจดีย์ทั้งสามที่ประดิษฐานอยู่ณเบื้องหน้าของเรานี้
โอกาสพระเถระเป็นต้นเสียงนะครับ อนุโมพร้อมกันสามจบ อันนมยังพุทธัสสะภควโตปุพพาคณมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
เป็นวันมหามงคล
เป็นวันมหามงคล
ของเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
ทรงเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก
ทรงเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก
เป็นพระศาสดาเอก
เป็นพระศาสดาเอก
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ทรงกำจัดความมืดคือโมหะ
ทรงกำจัดความมืดคือโมหะ
ยังโลกให้สว่างไสวด้วยพระธรรม
ยังโลกให้สว่างไสวด้วยพระธรรม
พวกเราชาวพุทธ
พวกเราชาวพุทธ
มาน้อมระลึกนึกถึง
มาน้อมระลึกนึกถึง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ประกอบด้วยพระคุณ9ประการ
ผู้ประกอบด้วยพระคุณ9ประการ
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
จากทำการบูชาสักการะ
จะทำการบูชาสักการะ
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันเป็นธาตุกะเจดีย์
อันเป็นธาตุกะเจดีย์
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
อันเป็นบริโภคะเจดีย์
อันเป็นบริโภคเจดีย์
และองค์พระพุทธปฏิมา
และองค์พระพุทธปฏิมา
อันเป็นอุเทสิกะเจดีย์
อันเป็นอุเทสิกะเจดีย์
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย
มีดอกไม้และของหอมเป็นต้น
มีดอกไม้และของหอมเป็นต้น
และด้วยการปฏิบัติ
และด้วยการปฏิบัติ
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
ขอกุศลผลบุญ
ขอกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้
ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ได้บรรลุถึง
ให้ได้บรรลุถึง
ซึ่งพระนิพพานเถิด
ซึ่งพระนิพพานเถิด
สาธุ
สาธุ สาธุ
ต่อไปจะทำการประทักษิณพระเจดีย์3 รอบ พร้อมทั้งสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต
ภะคะวตา
ธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สา
มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะติทาง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย Dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā
arahaṃ
sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā
devamanussānaṃ
buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo
sandiṭṭhiko
akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno
bhagavato
sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno
bhagavato
sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
sāmīcipaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho,
yadidaṃ
cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato
sāvakasaṅgho,
āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe Padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke
sabbabuddhānaṃ
aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ
padakkhiṇaṃ
manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto
bodhiyā
mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ
vācākammaṃ
padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te
padakkhiṇā.
Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo อัฏฐสัพพะมโหรัตตังพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา สาธุสาธุสาธุ
แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล สืบเนื่องจากการบูชาสักการะให้กับ ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญ
ขออุทิศส่วนบุญ
อันเกิดจากการบูชาสักการะ
อันเกิดจากการบูชาสักการะ
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
องค์พระพุทธปฏิมา
องค์พระพุทธปฏิมา
และบุญอันเป็นไปในทาน
และบุญอันเป็นไปในทาน
ศีลและภาวนา
ศีลและภาวนา
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
พร้อมด้วยเทวดาทั้งหลาย
พร้อมด้วยเทวดาทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
อยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้
อยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้
ตลอดทั้งท้าวสักกะเทวราช
ตลอดทั้งท้าวสักกะเทวราช
ท้าวจาตุมหาราชิกา
ท้าวจาตุมหาราชิกา
พญายมราช
พญายมราช
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สามารถหยั่งรู้ในส่วนกุศล
สามารถหยั่งรู้ในส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
เป็นผู้มีศรัทธา
เป็นผู้มีศรัทธา
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง
และอบรมไตรสิกขา
และอบรมไตรสิกขา
เพื่อความพ้นไปจากวัฏฏะทุกข์
เพื่อความพ้นไปจากวัฏฏะทุกข์
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ
กราบพระพร้อมกัน อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สว
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิ
สังฆังนะมามิ
สาธุสาธุสาธุ
ญาติโยมที่ยังไม่ได้รดน้ำต้นโพก็ รดโยม จริงๆใส่น้ำเยอะๆก็ได้นะน้ำเปล่าก็รดได้ แต่ที่เห็นที่ไปศรีลังกาในคราวครั้งนี้นะชาวศรีลังกาจะใช้น้ำเปล่าบริสุทธิ์ อาจจะเป็นน้ำฝนน้ำประปาน้ำคลองน้ำหนอง ที่อยู่ตามห้วยหนองคลองบึงก็สามารถที่จะ นำมารดแล้วก็รดเป็นประจำด้วยโยมต้นไม้ก็มีความอุดมสมบูรณ์ จนลาเนี่ยเขียวๆในขึ้นรากเลยนะแสดงว่ารดกันเป็นประจำ ก็อานิสงส์การรดน้ำต้นโพก็มีอยู่ ในคัมภีร์อปาทานหนึ่งนั้นก็คือ เป็นเหตุให้บุคคลนั้นเป็นผู้มีอายุยืนอยู่มีความสงบร่มเย็น ว่าต้นไม้เมื่อได้น้ำก็เจริญเติบโต ได้รับความชุ่มเย็น แล้วที่สำคัญก็สืบต่อ นะความเป็น เราเรียกว่าความมีชีวิตก็เดี๋ยวจะขัดกับอภิธรรมนะหมายถึงสามารถเจริญเติบโตได้หากว่าไม่มีน้ำ ต้นไม้ก็เหี่ยวก็เฉา ก็ตาย แต่ถ้าว่ามีน้ำ ต้นไม้ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตฉะนั้นเจตนาประสงค์ที่ให้ต้นไม้เนี่ยมีความเจริญงอกงามเติบโตโดยอาศัยน้ำเจตนา ที่เป็นตัวกุศลกรรม ก็เลยเป็นเหตุให้บุคคลนั้น เกิดณสถานที่ใดๆก็ตามจะเป็นบุคคลผู้มีอายุ ยืนไม่เป็นคนขี้โรค แล้วก็มีความสงบร่มเย็นนี้เป็น อานิสงส์ไม่ใช่มีเฉพาะ แค่นี้เท่านั้นโยม นะแม้เกิดในที่ใดก็ เป็นผู้ที่เขาบูชาในที่นั้นๆด้วยอันนี้เกี่ยวเรื่องอานิสงส์การบูชาถึงแม้ว่า น่าจะเป็นในส่วนของอามิสบูชาแต่ก็เป็นวิธีการเจริญกุศล อย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็น บุญหรือว่าเป็นบารมีด้วยถ้าว่าเรา เจริญกุศลส่วนนี้แล้วเราก็ปรารถนาขอกุศลที่เกิดขึ้นจากการสักการะบูชานี้จงเป็นปัจจัย ให้ได้มาซึ่ง มรรคผลนิพพานจะอยู่ในฐานะที่เป็น สัมมาสัมโพธิญาณ ก็ดีปัจเจกโพธิญาณก็ดีหรือว่า สาวก โพธิญาณ ก็ดี แต่ ก็มีจุดเริ่มต้นด้วยวิธีการเจริญกุศลที่หลากหลายโยม วิธีการเจริญกุศลที่หลากหลายนี่ก็มีการแสดงไว้ใน พระธรรมวินัยคือพระธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏอยู่ในชาดกบ้าง อยู่ในวิมานวัตถุบ้างอยู่ในคัมภีร์อัปปาทานบ้างที่พระเถรานุเถระ ได้รวบรวม เอาไว้นะเป็นหมวดเป็นหมู่ นะอยู่ในพระสัทธรรมคำสอน นะวิธีการเจริญกุศลท่านก็แสดงเอาไว้ หลากหลายวิธีด้วยกันก็ขึ้นอยู่กับว่า เรา นะมีโอกาสนะที่จะเจริญ โดยวิธีไหนนะตอนนี้เราก็อาศัย การเจริญกุศลด้วยวิธีการบูชาสักการะเมื่อกี้นี้เราก็เจริญกุศลด้วยวิธีการอุทิศนะส่วนบุญนะเรียกว่าปัตติทานมัย นะบุญที่เกิดจากการอุทิศส่วนบุญหรือว่าแบ่งส่วนบุญ หลังจากมีการแบ่งส่วนบุญแล้วก็ มีการอนุโมทนาอันนี้ก็เป็นปัตตานุโมทนามัยบุญที่เกิดขึ้นจากการ อนุโมทนาอันนี้ก็เป็นวิธีการเจริญกุศล นะที่ หลากหลายโยม นะ